แหมมันใช้ปืนกล
หวัดดีแม่พี่น้อง อยู่กับลุงตู่เฮ้ยอยู่กับ junior Channel เฮ้ย ถูกแล้ว
แหมชื่อลุงตู่มาพูดนะ junior ระวังโดนตำรวจจับนะ
โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปลดล็อกนะครับ มันปลดล็อกมันง่ายมากเลยครับ อันนี้ผมได้ตัวนี้มาแล้วครับ แต่ต้องรอถึง6 โมงมันเช้าก่อน แต่ผมก็ไม่รู้นะผม
เดี๋ยวขับให้กำลังเสริมแป๊บ
พูดแบบ6 เย็นโมงเช้า แล้วผมต้องรอกี่วันเนี่ย
อย่า
ต้องน่าจะหลายวันน่าดู ต่อไปเลยครับ ช่างมันไปเลยครับ ถือว่าผมจะไปปลดล็อกเลยครับ
รอ เคลียร์เคลียร์ เคลียร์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  ไม่เคลียร์แล้วนะเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เอาไงเจ้าเพื่อน เอาไอ้บอลนี่ติดบั๊ก นี่นะครับ อันดับแรกเราต้องมาที่ตรง
ตรงนี้อีก
นี้นะครับ แต่ผมไม่มีแสงสว่างผมต้องมึนงงไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้
อย่าใช้เพื่อน อย่าลบอย่าขี่เพื่อนเดี๋ยวจะไปแป๊บ
โอ้มันมืดเกินอ่ะ เอ้าห้างเปิดพอดี ขอบคุณมากห้าง อันดับแรก
กระสุนหมด
เราต้องมาตรงนี้นะครับ เราเห็นขนมปังนะครับ มันก็คือ Golden Freddy Dark นะครับ
อยู่หลังรถแป๊บอุ้ยโอ้โหมันมา
ปิดประตูใส่
ทำไม
พับเผ็ดแม่ง ก็อันดับที่สองนะครับ เราต้องไปที่ห้องยามนะครับ ที่ห้อง
ไม่ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์
ไปที่ห้องยามครับ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไปที่เพื่อน
หืมกูได้ลูกโม่เหรอ ก็ได้ตอนนี้ก็ได้ เรามีใช้เป็นปืนพก
อะไรอ่ะ
คราวนี้พี่ใช้เป็นปืนพกดีกว่า ลูกโม่ไหม ลูกโม่ดี
อะไรอ่ะ จะไปก่อนนะ โอ้าไงบอลนี่ติดบั๊ก ไป แต่ไม่อยากให้ทำเธอติดบั๊กจังเลยอ่ะ เป็นคนที่ชอบกระต่ายอยู่ด้วย กระต่ายสีฟ้าเนี่ย นะครับ ที่ห้องออฟฟิศนะครับ ครับเดี๋ยวผมขอมา เปรียบเทียบนะครับ ว่ามันคล้ายๆกับตัวผมไหมครับ คล้ายกันเลยครับกดเข้าไปเลยครับมันก็จะปลดล็อกครับเพราะมันมีแว่นตาเหมือนผม แล้วมันจะปลดล็อกตัวผมมาครับ ดังที่ผมเป็นอยู่เนี่ยท่าเดินหมุนตัวด้วย
มันเท่มากเลยเนี่ย อยู่ไหนวะ
ขอนำเสนอให้ผู้ชมเนี่ยไปเล่น Roblox กันนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เขาบอกว่ามันจะอยู่ข้างนอกนะครับ เอาไงเด็ก
เฮ้ยเสียงปืน
นั่นไงที่ขุดดินตรงนั้นนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย บุกเลย บอกเลย thank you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  มากนะ
นี่ครับ เอาที่ขุดมาครับ เอาลงไปต้องเป็นมนุษย์
ยิงหัวยิงหัวยิงหัว ถอยกัน อย่าดักที่ไอ้น้องอย่าดักอย่าดัก อุ้ย
นะครับ
แอบอยู่หลังประตูไอ้น้องแอบอยู่หลังประตู
ไม่ใช่เฟรดดี้ดิ ไอ้พวกเหล่านำมาทีนิก นี่ดูนี่ ผมได้ยินมาจากนอกร้านครับแต่ไม่รู้ไม่แน่ใจผมไม่เห็นตัวสปริงแท็บ
เดี๋ยวช่วยนักดับเพลิงก่อน
แล้วจับใครวะ
อะไรครับ ขัดขวางการดับเพลิงเหรอครับ ขัดขวางการดับเพลิงเหรอครับ
จับมัน
ขัดขวางการดับเพลิงเหรอ ขัดขวางการจับกุมเหรอ อีกนิดเดียวเองก็ตายแล้ว
ถือว่าผมจับมาแล้วครับโอเคแล้วก็มาขุดตรงนี้นะครับมันจะมีสมบัติภายในโค้งนะครับแต่ผมขุดไม่ได้แล้วครับเพราะผมเป็นคนปลดล็อกไปแล้วครับ
อุ้ย จิมมี่อยู่ในบ้านอีก อ๋อเก็บ
อันต่อไปนะครับ ที่เกี่ยวกับเบบี้นะครับแต่ถ้าตอนท้ายเดี๋ยวผมไปหา Easter egg ตรงนั้นให้ดูนะครับ เจ้าบอลลูนบอย
เฮ้ยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ผมจะ เข้าไปแบบนี้ครับ เข้าไปด้วยเข้ารถโพโพกลางครับ ครับรอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าแมปนะครับ
โอ้ย
ที่มีชื่อว่า
เต็กเต็ก
เราจะเดินช้ามากเลยครับ
โอ๊ยแอบก่อน จะตาย
เราต้องมาหยิบกุญแจที่ตรงนี้นะครับ
พี่ครับพี่ให้หน่อยได้ไหม
โอ้ที่เปิด แต่ผมเสียที่สัตว์ประหลาดมันจะมาข้างหลังอ่ะ โอเค ผมหลอนอะ
คนร้ายจับตัวประกันอยู่ครับคนร้ายจับตัวประกัน
ถ้าคุณอยากลองเล่นก็เข้าไปลองเล่นได้นะแต่ผมกลัวปีศาจ
โอ๊ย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 แสบ
โอ้ เป็นคนที่กลัวปีศาจอยู่ด้วย โอเคแล้วถึงเวลาตอนที่ต้องไปหา Easter egg ตรงนั้นแล้วนะครับ Easter egg ตรงนั้นก็เป็น obby นะครับใครอยากเล่น obby ก็ไปเลยครับแต่เล่น obby เนี่ยมันจะได้ของรางวัลที่เกี่ยวกับ
เฮีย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  เฮ้ยยังมีตรงนี้อยู่ยังมีตรงนี้อยู่ อะไรอะไรอะไร
Golden Springtrap
เฮียเฮีย
เราก็จะได้มานะครับ
เสร็จอีกหนึ่งภารกิจ
จบคลิ ปแค่นี้นะครับ แ
เสร็จอีกหนึ่งภารกิจ
ต่ถ้าใครอยากได้ตัวครบเนี่ย ให้พิมพ์ว่า สอนการปลดล็อก Five Nights at Freddy's ใน Roblox นะครับ บ๊ายบาย พูดย้ำนะครับ ปลดล็อก Five Nights at Freddy's ใน Roblox โอเคนะครับ บ๊ายบาย